สวัสดีครับท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลยังไม่ประกาศซื้อตัวมิลอสเคอร์เคสอย่างเป็นทางการนะครับ ทั้งๆที่ตรวจร่างกายเสร็จแล้ว เคอร์เคสอุตส่าห์พาครอบครัวบินมาอังกฤษตั้งแต่วันจันทร์ แต่ทุกอย่างยังเงียบกริบ ไม่มีประกาศอะไรออกมา จนเดอะค็อปชักจะหวั่นใจนะครับท่านผู้ชมครับ โลกออนไลน์เริ่มตั้งคำถามว่าเฮ้ยตรวจร่างกายไม่ผ่านหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่หรอก ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยออกข่าวมาแล้วนะครับนะ ฟาบริซิโอโรมาโนกูรูตลาดนักเตะเนี่ยเขาบอกว่าเคอร์เคสเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลไปตั้งแต่ สอง วันที่แล้ว เอกสารสำคัญลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธก็จัดการเรียบร้อยนะครับ รอเวลาประกาศอย่างเป็นทางการอย่างเดียวนะ แต่ที่ยังไม่ออกข่าวมาเนี่ยทางเดวิดออนสตีนนักข่าว The Athletic เขาบอกว่า ติดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย <laughs> ติดปัญหาทางเทคนิคนะครับออนสตีนก็ไม่ได้อธิบายว่ามันคืออะไรนะ แต่ยืนยันว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเคอร์เคสมาแน่นะ แล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลก็เริ่มหันไปเน้นล่าตัวอื่นคนใหม่ต่อแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะ หงส์เนี่ยน่าจะเอามาร์คเกอีจริงๆ คริสตัลพาเลสอยากได้ค่าตัวเกอีใกล้ๆ ห้าสิบ ล้านปอนด์นะ แต่ลิเวอร์พูลคงจะเริ่ม bid ที่ระดับ สามสิบ ล้านปอนด์แล้วค่อยๆต่อรองกันนะครับท่านผู้ชมครับ คาดว่าสุดท้ายอาจจะตกลงกันได้ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ ถ้าหงส์ขายจาเรลควอนซ่าไปไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเรียบร้อยเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเอาเงินมาหมุนซื้อเกอีต่อทันทีนะ ค่าตัวควอนซ่าเนี่ยน่าจะประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับโปะเพิ่มอีกนิดหน่อยก็จะได้เซนเตอร์ตัวจริงทีมชาติอังกฤษ แล้วถ้าได้มาจริงเนี่ยมาร์คเกอีนะครับท่านผู้ชมครับจะเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับ เขาจะเป็นตัวเขาเองนะครับมาร์คเกอีจะไม่ได้มาเป็นตัวแทนจาเรลควอนซ่าแน่นอนนะครับนะแต่จะเป็นตัวจริง แล้วก็อาจจะทำให้อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยปิ๊งไอเดียใหม่นะครับสล็อตอาจจะปรับแท็กติกมาเล่นหลัง สาม คน มีวิงแบ็กนะเกอีเนี่ยเขาเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายอยู่แล้วนะครับ แล้วแบ็กใหม่ สอง ตัวทั้งฟริมปงทั้งเคอร์เคสเนี่ย เร็วแล้วก็อึดทั้งคู่นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ตลอดนะ เล่นวิงแบ็กได้สบายๆนะฟริมปงปกติก็เป็นทั้งวิงทั้งแบ็กให้เลเวอร์คูเซ่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าซีซั่นใหม่ลิเวอร์พูลใช้วิงแบ็กเนี่ยโมซาร่าก็จะขยับมาอยู่ข้างในมากขึ้นนะครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้ฟริมปงนะดูแล้วก็เหมาะอยู่นะครับท่านผู้ชมครับเพราะพี่โมตอนนี้จะให้แกวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบเมื่อก่อนมันก็คงจะไม่ใช่อ่ะใช่ไหม ปล่อยให้ฟริมปงวิ่งแทนดีกว่านะซ้อมให้รู้จังหวะกันหน่อยนะครับรับรองไม่วิ่งชนกันนะครับ มาร์คเกย์ยังเป็นเซนเตอร์ที่เล่นกับบอลดีด้วยนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้ถึง แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปิดบอลสร้างโอกาสได้นะครับ เล่นบอลฉลาด อ่านเกมขาดนะครับตัวไม่สูงแต่ว่ามีความเร็วนะไล่เพรสแย่งบอลจากคู่แข่งสำเร็จ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าจะมีจุดที่น่าเป็นห่วงก็แน่นอนนะครับก็คือเรื่องลูกกลางอากาศนะเกอีเนี่ยสูงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ฤดูกาลที่แล้วเขาชนะในการดวลลูกโหม่ง สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าเซนเตอร์หงส์ที่มีอยู่ทุกคนนะครับฟานไดเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงถึง เจ็ดสิบ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายถึงการชนะในการดวลลูกกลางอากาศนะครับ ฟานไดค์ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีบูโคนาเต้ เจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โจโกเมส หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาร์คเกอีแค่ สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ แต่ถ้าดูภาพรวมนะ ซื้อมาก็น่าจะคุ้มนะครับ เพราะว่าจ่ายไม่ถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์นะสำหรับมาร์คเกอีนะครับ ลิเวอร์พูลล่าสุดยังมีข่าวให้ความสนใจวิกเตอร์โยเคเรสด้วยนะครับ โยเคเรสดาวยิงสปอร์ติ้งลิสบอนคนนี้อาร์เซนอลกับแมนยูล่าตัวอยู่นะครับ เป็นข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าปืนกับผีปิดดีลไม่ได้นะครับ โดนสปอร์ติ้งโกงค่าตัวขึ้นไประดับ หกสิบ ล้านปอนด์นะ อาร์เซนอลขอซื้อ ห้าสิบห้าจุดสาม ล้านโดนปฏิเสธนะครับ ปืนใหญ่ไม่น่าจะเพิ่มให้แล้วนะครับ ผีก็ถอยออกมาเรียบร้อยนะ ตรงนี้อาจจะเปิดช่องให้ลิเวอร์พูลเสียบ <laughs> หงอาจจะเสียบนะครับ ลิเวอร์พูลรู้ว่าศูนย์หน้าในฝันก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ย คงจะซื้อยากในซัมเมอร์นี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนมาเอาตัวรองอย่างโยเคเรส ซึ่งถูกกว่าอิซัก เกือบเกือบสามเท่าอ่ะนะ ข่าวโยเคเรสกับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นรายงานจากสื่อโปรตุเกสนะครับท่านผู้ชมครับ รอดูกันว่าจะเป็นไปได้แค่ไหนนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ <laughs> ในส่วนของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล กำลังจะได้มิดฟิลด์คนใหม่นะครับ เตรียมซื้อคริสเตียนนอร์การ์ดกัปตันทีมเบรนท์ฟอร์ด นอร์การ์ดอายุ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ ค่าตัวไม่แรงครับ แค่ สิบห้า ล้านปอนด์ ปืนจะเอามาแทนโทมัสปาเตที่หมดสัญญานะครับ กลางอาร์เซนอลเนี่ยจะหายไปสองคนนะทั้งปาเตและจอร์จินโญ่นะครับ โอเคได้มาตินซูบิเมนดี้มาใหม่แน่นอนนะครับ อีกคนก็จะเอาคริสเตียนนอร์การ์ดนี่แหละ นอร์การ์ดเป็นตัวทีมชาติเดนมาร์ก ฤดูกาลที่ผ่านมายิง ห้า ประตูให้เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ลูกโหม่งเขาทำได้ดีมากเลยนะครับตัวนี้เนี่ย ถ้ามาอาร์เซนอลก็จะเป็นตัวเสริมชั้นดี แดนกลางปืนใหญ่นี่แข็งโป๊กเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ซีซั่นใหม่เนี่ยก็จะมีซูบิเมนดี้นะครับ มีเดคลันไรซ์ มีมาตินโอเดการ์ดนะครับ ส่วนตัวเสริมก็มิเคลเมริโน คริสเตียนนอร์การ์ดนะ แข็งแกร่งจริงๆนะครับ อาร์เซนอลเหลือแค่ลุ้นซื้อกองหน้ามาเพิ่มอีกสักคนหนึ่งก็น่าจะจบ นะ ยังหากองหน้าอยู่นะครับ โอเคไปดูเรื่องของบอลสโมสรโลกนะครับ สี่คู่เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนต่อเมื่อเช้านี้ <laughs> นัดสุดท้ายกลุ่ม E ครับ งูใหญ่อินเตอร์มิลานเอาชนะริเวอร์เพลทของอาร์เจนตินา สองศูนย์ นะครับ ริเวอร์เพลทช้ากว่าบานเลยนะครับนะตามอินเตอร์ไม่ทันนะครับ แถมมาเหลือ สิบ คนด้วย ลูคัส มาร์ติเนส ควอต้าตัวเซนเตอร์เนี่ยโดนไล่ออก นาที หกสิบห้า นะ คือเป็นตัวสุดท้ายนะครับ แล้วไปรวบเฮนริก มัคคิตายานที่จะหลุดเดี่ยวนะครับ ใบแดงทันทีนะ อินเตอร์ได้เปรียบตัวมากกว่านะครับ มายิง สอง ประตูใน ยี่สิบ นาทีสุดท้าย ฟรานเชสโก เอสโปซิโตนะครับ ซัดขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นาที เจ็ดสิบสอง จากนั้นอเลสซานโดร บัสโตนีบวกเพิ่มลูก สอง นาที เก้าสิบ บวกสาม นะครับ ช่วงทดเวลานาที เก้าสิบห้า ริเวอร์เพลทเหลือ เก้า คนครับ กอนซาโล มอนเทียลเจอเหลืองแดงนะครับ ริเวอร์เพลทชีช้ำจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ อินเตอร์ชนะ สองศูนย์ เข้ารอบเป็นที่หนึ่งกลุ่ม E ริเวอร์เพลทตกรอบนะครับ แฟนบอลอาร์เจนตินาผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าทั้งริเวอร์เพลทแล้วก็โบคาจูเนียร์เนี่ยตกรอบแบ่งกลุ่มทั้งคู่นะ เกมอินเตอร์กับริเวอร์เพลทหลังจากจบเนี่ย ชุลมุนวุ่นวายนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห นักเตะริเวอร์เพลทวิ่งไล่ตามจะเอาเรื่องเดนเซลดุมฟรีสของอินเตอร์นะครับ ดุมฟรีสนี่มันต้องรีบวิ่งหนีเข้าห้องแต่งตัวเลย ภาพออกมางามไส้สุดๆเลยนะครับ <laughs> เออ นักเตะอาร์เจนตินาค่อนข้างจะใจร้อนอยู่ <laughs> อีกคู่หนึ่งในกลุ่ม E นะครับ มอนเตเร่ทีมเม็กซิโกถล่มอูระวะเรดไดมอนด์จากญี่ปุ่น สี่ ประตูต่อศูนย์ มอนเตเร่เข้าที่สองนะครับ ส่วนอุระวะบวยนะครับ แพ้รวดทั้งสามเกม ส่วนกลุ่ม F ทีมเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับ เอาชนะอูซานฮุนไดของเกาหลี หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ดานิเอล สเวนสันนักเตะสวีเดนนะครับ พังประตูชัยนาทีที่ สามสิบหก ดอร์ทมุนด์ชนะลูกเดียวนะครับ ทั้งๆที่โอกาสมีเพียบเลย แต่ว่าโชฮยอนวูนะครับ ประตูอูซานนี่คือซุปเปอร์เหนียวเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครึ่งแรกปาสกาลโกรสของดอร์ทมุนด์เนี่ยวอลเล่จ่อๆเลยนะครับ แต่ว่าโชใช้เท้าเซฟอย่างเหลือเชื่อนะครับ ไม่เข้าได้ไงไม่รู้นะ เท้าไวมากๆเลยนะครับ โชยอนวูเนี่ยนะ เซอูกิราซี่ก็ได้มงจ่อๆห้าหลานะครับ ไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ติดเซฟโชยอนวูนะ ดอร์ทมุนด์อ่อนอกอ่อนใจนะครับ ชนะแค่ลูกเดียวนะครับ แต่ก็เข้าที่หนึ่งนะครับ รอบน็อกเอาท์สิบหกทีม ดอร์ทมุนด์เจอกับมอนเตเร่นะ อีกคู่หนึ่งในกลุ่ม F ฟลูมิเนนเซ่ของบราซิลเสมอกับมาเมโลดี้ซันดาวศูนย์ประตูต่อศูนย์ฟลูมิเนนเซ่เข้าที่สองนะครับ รอบ สิบหก ทีมเจอกับอินเตอร์มิลานนะ ส่วนคืนนี้เป็นนัดสุดท้ายกลุ่ม G กับกลุ่ม H ช่วงตีสองกลุ่ม G เตะก่อนนะครับยูเวนตุสพบแมนเชสเตอร์ซิตี้และวีดัตเจอกับอัลไอ ยูเว่กับซิตี้มีหกแต้มเท่ากันนะครับ เข้ารอบแล้วทั้งคู่นะ นัดนี้แย่งที่หนึ่งนะครับยูเว่ขอแค่เสมอซิตี้ต้องชนะ เพราะว่าประตูได้เนี่ยเป็นรองอยู่นะครับ คู่นี้เล่นที่ฟลอริดานะครับ คาดว่าอุณหภูมิน่าจะประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเขาออกมาเตือนนะครับ ออกมาเตือนแฟนบอลซิตี้บอกต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ มาดูบอลนัดนี้เนี่ย เอาน้ำมากินนะครับ เอาหมวกมา เอาผ้าขนหนูมาด้วยนะครับ เอาผ้าขนหนูมาคลุมหัวนะครับ กันแดดนะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับ ร้อนจริงๆนะ ส่วนช่วง แปดโมงเช้าวันศุกร์ครับท่านผู้ชมครับ เป็นนัดสุดท้ายกลุ่ม H เรอัลมาดริดเจอกับซาลซ์บวก และอัลฮิลาลเจอกับปาชูก้านะครับ มาดริดกับซาลซ์บวกนี่มีสี่แต้มเท่ากัน อัลฮิลาลมีสองแต้มนะครับ แย่งกันเข้ารอบสามทีม โอกาสยังเปิดกว้าง สนุกแน่นอนนะครับ กลุ่มนี้ เรอัลมาดริดล่าสุดเนี่ยได้คีเลียนเอ็มบัปเป้หายป่วยกลับมาซ้อมนะครับ แต่ว่าสภาพยังดูไม่ดีนะครับนะ เอ็มบัปเป้ท่านประธานเนี่ยป่วยเป็นกระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบเฉียบพลันนะครับ เสียน้ำเยอะนะ ไปนอนโรงพยาบาลหลายวันนะครับ น้ำหนักเนี่ยหายไป สี่ถึงห้า กิโลนะครับ ตอนนี้ดูผอมไปเลยนะครับ เอ็มบัปเป้เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ปกติจริงๆเนี่ยชุดขาวคงไม่รีบเอาลงอ่ะนะ ปิดท้ายครับท่านผู้ชมครับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบ เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดเลิกเล่นเมื่อวานนี้นะครับอดัมลาลาน่าเคยเล่นให้ลิเวอร์พูลหกปี อยู่ในชุดแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบ กับหงส์แดงด้วยนะครับ ล่าสุดลาลาน่าในวัย สามสิบเจ็ด ปี ประกาศแขวนสตั๊ดเรียบร้อยนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขากลับไปเล่นให้เซาท์แฮมป์ตันทีมเก่า แล้วก็ตัดสินใจแขวนสตั๊ดกับทีมนักบุญนี่แหละนะครับ หลังจากเลิกเล่นแล้วนะครับลาลาน่าจะเป็นโค้ชให้ทีมชุดใหญ่ของเซาท์แฮมป์ตันต่อไปนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยนะครับ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok พรุ่งนี้กลับมาเจอกันเหมือนเดิมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ